สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้น้องพีมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับ ทุกคนคงจะได้ดูคลิปก๋วยเตี๋ยวที่ลงไปแล้วนะครับ จะบอกว่าที่เห็นน้องพีกินมาทุกคนเห็นน้องพีกินผักนะครับ เพื่อนที่โรงเรียนก็น่าจะเคยเห็นนะครับ ว่าน้องพีไม่ค่อยสั่งของที่มีผักไปกินนะฮะถึงแม้ว่าจะกินได้บ้างนะฮะแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะกินนะครับ วันนี้น้องพีเนี่ยตั้งใจจะกินยำแล้วทีเนี้ยยำมันไก่ฮะก็เลยกลับมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ ความที่น้องพีแบบง่วงแล้วก็หิวหิวอะฮะไม่รู้จะสั่งอะไร คิดว่าจะสั่งเกาเหลา ที่จริงอะจะสั่งหมูลอยน้ำบวกข้าว แต่น้องพีอะคิดว่าเขาน่าจะแบบงงว่าคือเมนูอะไรนะพี่ก็เลยเขียนเกาเหลาไป แต่ก่อนพี่จะเขียนนะคะทุกคนมาช่วยคิดว่ามันผิดหรือถูก พี่ถามแม่ชมพู่ว่า แม่พี่จะสั่งยังไงนะครับ แม่ก็บอกว่าสั่งไงก็ได้แล้วแต่ คือแม่ก็รู้นะคะว่าพี่ไม่กินผัก แต่เขาก็ให้พี่ก็เขียนเกาเหลาหมูไป แล้วที่มาก็แบบในคลิปนั่นแหละครับ ผักเต็มเลยหมูมีอยู่4 ชิ้น ข้าวก็หิว โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับทุกคน ก็ยังดีนะที่แม่เขาสั่งมาให้ใหม่แต่ก็ เอาอะไรย้อนกลับคืนมาไม่ได้แล้วครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับพรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะมีแบบนี้แล้วแหละ โง่ครั้งเดียวไม่โง่ซ้ำนะครับโอเคครับบ๊ายบาย